สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Verse ช่องรีวิวรถยนต์ที่รวมทุกเรื่องราวของโลกยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รถไฟฟ้ารถสปอร์ต หรือรถ SUV ที่กำลังมาแรงในวันนี้เราจะพาไปพบกับรถยนต์อเนกประสงค์ขนาดเล็กที่กำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลกกับ Toyota SUV Mini 2026 รถรุ่นใหม่ที่ผสมผสานระหว่างความคล่องตัว ประสิทธิภาพและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเหมาะสำหรับคนเมืองยุคใหม่ที่ต้องการรถขนาดกระทัดรัดแต่เต็มไปด้วยฟังก์ชันครบครัน Toyota SUV Mini 2026 ถูกพัฒนาภายใต้แนวคิด Urban Smart Adventure ที่เน้นทั้งความสะดวกในการขับขี่ในเมืองและความสามารถในการลุยทางไกลได้อย่างมั่นใจ ดีไซน์ภายนอกของรุ่นนี้โดดเด่นด้วยเส้นสายที่เฉียบคมและดูทันสมัย กระจังหน้าแบบใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นตกแต่งด้วยโครเมียมสีเข้มและโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ตรงกลาง ไฟหน้าเลดแบบเต็มระบบพร้อม Daytime Running Light ทรงเฉียบที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ด้านล่างมีกันชนดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแรงพร้อมไฟตัดหมอกทรงกลมเพิ่มความปลอดภัยในทุกสภาพอากาศ ด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายโค้งมนแต่ยังคงความแกร่งของ SUV มีคิ้วกันกระแทกสีดำรอบคันเพิ่มความสปอร์ตและช่วยป้องกันรอยขีดข่วน กระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วลายใหม่เพิ่มความโดดเด่นและมั่นใจในทุกเส้นทาง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบแนวยาวที่เชื่อมต่อกันดูทันสมัยและเป็นเอกลักษณ์ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าพร้อมระบบ kick sensor ที่ช่วยให้เปิดปิดง่ายเพียงแค่ใช้เท้าแตะเบาๆ ห้องโดยสารภายในของ Toyota SUV Mini 2026 ออกแบบให้เน้นความโปร่งโล่งและให้ความรู้สึกพรีเมียมแม้เป็นรถขนาดกระทัดรัด เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงให้สัมผัสนุ่มนวลและออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อรองรับสรีระผู้ขับได้ดี แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบให้เรียบหรูและทันสมัย มาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด 10.5 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 8 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนพวงมาลัย มัลติฟังก์ชัน 3 ก้านหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆภายในรถได้อย่างสะดวก ภายในยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบดิจิทัล แยกฝั่งซ้ายขวาเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง ระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงจาก JBL ให้เสียงคมชัดและทรงพลังรองรับการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธและ USB พื้นที่ภายในกว้างขวางกว่าที่คิด โดยเฉพาะพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังที่สามารถพับเบาะได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่จัดเก็บของได้ตามต้องการ ในส่วนของเครื่องยนต์ Toyota SUV Mini 2026 มาพร้อมขุมพลังเบนซิน 1.5 ลิตร Dynamic Force รุ่นใหม่ล่าสุดที่ให้กำลังสูงสุด 120 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 145 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม 140 แรงม้า และมีอัตราการสิ้นเปลืองเพียง 25 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมาก ระบบช่วงล่างของรถรุ่นนี้ได้รับการออกแบบให้รองรับการขับขี่ได้ทั้งในเมืองและทางขรุขระ โดยใช้ช่วงล่างหน้าแบบ MacPherson Strut และช่วงล่างหลังแบบ Torsion Beam ปรับเซตใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจมากยิ่งขึ้น ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าให้การตอบสนองแม่นยำ เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจและขับง่ายในพื้นที่แคบ Toyota SUV Mini 2026 ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 2 ล้อหน้า และมีรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับผู้ที่ต้องการลุยทางสมบุกสมบัน ระบบ Drive Mode Selector ให้ผู้ขับเลือกโหมดการขับได้ตามสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็น Normal Eco และ Sport ทำให้ผู้ขับสามารถเลือกการตอบสนองของเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังได้ตามสไตล์ของตนเอง ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota SUV Mini 2026 มาพร้อมชุดระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดซึ่งรวมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับหลายอย่าง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยดึงกลับ ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง รวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้จอดรถในพื้นที่แคบได้อย่างง่ายดาย ในด้านเทคโนโลยีภายในโตโยต้ายังใส่ระบบเชื่อมต่อ Toyota Connected Services ที่สามารถตรวจสอบสถานะรถแบบเรียลไทม์ผ่านสมาร์ทโฟน เช่นตรวจสอบน้ำมันระยะทาง และตำแหน่งของรถรวมถึงระบบสั่งสตาร์ทรถหรือเปิดแอร์ล่วงหน้า เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานทุกวัน อีกหนึ่งความโดดเด่นของ Toyota SUV Mini 2026 คือการเก็บเสียงที่เงียบและสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น โดยเพิ่มฉนวนกันเสียงบริเวณพื้นรถและห้องเครื่อง รวมถึงกระจกกันเสียงสองชั้นทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบแม้ขับด้วยความเร็วสูง เพิ่มความรู้สึกสบายและผ่อนคลายในทุกการเดินทาง ในด้านการออกแบบ Toyota SUV Mini 2026 แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาในทุกมิติ ทั้งความหรูหราความแข็งแรงและความคล่องตัวที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองใหญ่ รวมถึงดีไซน์ที่เน้นความเป็นสปอร์ตและพรีเมียม เหมาะกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่มีสไตล์แต่ยังคงความประหยัดและฟังก์ชันครบ ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยระบบความปลอดภัยที่ครอบคลุมสมรรถนะการขับขี่ที่มั่นใจและการออกแบบที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน Toyota SUV Mini 2026 จึงเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนที่มองหารถ SUV ขนาดเล็กที่คุ้มค่าใช้งานได้หลากหลาย และมีความสวยงามลงตัวในทุกมุม และทั้งหมดนี้คือรีวิว Toyota SUV Mini 2026 จากช่อง Auto Verse ช่องที่รวบรวมทุกข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่จากทั่วโลก ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Verse และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปรีวิวใหม่ๆจากเราขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ